เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะคะของทีมพารามอเตอร์เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษอินทรีเวหาที่สามารถใช้พารามอเตอร์ค่ะบินข้ามจากฝั่งของจังหวัดสตูลไปถึงเกาะหลีเป๊ะได้สำเร็จนะคะปฏิบัติการการครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อที่จะสำรวจธรรมชาติค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นวินาทีชุดปฏิบัติการพิเศษอินทรีเวหาเป็นไงคะพี่บ๊อบ
โอ้โห สุดยอดฮะพารามอเตอร์มีใบพัดอยู่ด้านหลังนะครับบินไปแต่ว่าข้ามทะเลเลยนะ
อืม ค่ะบินข้ามทะเลค่ะเป็นอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะใช้พารามอเตอร์บินสำรวจทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่อยู่ตามแนวชายฝั่งป่าชายเลนรวมทั้งในพื้นที่ที่เป็นเกาะบางแห่งนะคะเพื่อเก็บข้อมูลทั้งหมดค่ะเอามาตรวจสอบโดยเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวกับป่าไม้แล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะเส้นทางการบินครั้งนี้นะคะบินเริ่มจากบนบกสตาร์ทจากพื้นที่ปากบาราตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลแล้วก็บินไปตามแนวป่าชายเลนแล้วก็มุ่งไปที่เกาะหลีเป๊ะตำบลเกาะสาหร่ายอำเภอเมืองจังหวัดสตูลระยะทางราว หกสิบห้า กิโลเมตรนะคะใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นแล้วก็ภารกิจสามารถที่จะสำเร็จรุ่งไปด้วยดีนายวิรัตปานศรีผู้บังคับการชุดปฏิบัติการพิเศษอินทรีเวหาก็ระบุด้วยนะคะบอกว่าการใช้พารามอเตอร์ไม่ได้บินสำรวจแค่จังหวัดสตูลเท่านั้นแต่ว่ามีแผนไปบินในพื้นที่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็จังหวัดสงขลาต่อไปเพื่อที่จะเก็บภาพสิ่งแวดล้อมนำกลับไปรายงานให้กับกรมนะคะถึงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติชายฝั่งทะเลค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้เกาะนี้มันจะเป็นเกาะใหญ่ เพราะฉะนั้นให้ไปร่องนี้อย่างเดียวนะครับใครจะไปอ้อมทางนี้นะ ส่วนลังกาวีขอนั้นนะ ลังกาวีมันจะอยู่นี่
เออเราไปอยู่นู่น
มันจะอยู่นี่หลังเกาะตะลุเตาเนี่ยนะ
ไปออกมาเลเลย
เพราะฉะนั้นไปนี่เลยนะครับไปนี่นี่มีเรือกาวนะครับเรือกาวมีวอมีมีโทรศัพท์อันนี้ก็ประสานงานได้
อันนี้เรือมีเรือนี่เรือบรรทุกไอ้บรรทุกพระสัมภาระ
สัมภาระ สัมภาระไป
สัมภาระสัมภาระ
เรือ
แล้วก็จะมีลำเอาแสดงมีมีสองลำ
มีเรือสองลำ
จะมีเรือสองลำสัมภาระมานี่พวกพวกนี้มันจะมีเกาะเล็กเกาะน้อยนะครับ
ต่อเลขแปดอะไรต่างๆ
เกาะมีบุญเลนโลบุเลนไผ่แถวๆนี้นะถ้าใครมีเครื่องเครื่องเป็นอะไรไปเนี่ย สามารถพึ่งเกาะขวามือนี้ได้ เกาะขวามือเนี่ยมันมีหมู่บ้านด้วย ไปลงหาดทรายได้เลยถ้าใครบินสูงนะ
เกาะแล้วเกาะไข่หรือว่า
มันเป็นเกาะ
ต่อเลขแปดอะไร
เอ่อชื่อเกาะอะไรไม่รู้อยู่อยู่ตรงนี้นะมันมีชื่ออยู่ละแต่ว่ามีมีมีหมู่บ้านชาวประมง นะครับถ้าใครยกสูงมาแล้วเครื่องมีปัญหาอย่างเร่งไม่ขึ้นหรืออะไรหรือความร้อนขึ้น ถ้าไป landing ได้อะไร landing ได้ไม่ต้องลงน้ำไงไป landing นี่ได้เลยแล้วเดี๋ยวเรือพวกนี้มันจะไปเก็บเองได้ นะครับแต่
เฮียปิชานะครับ take off ครับร่มแรก สวยครับสวย ไม่ปื้อคนตาย
อ่า ปลัดมาด้วยอ่า
ยกแล้ว
วิ วิรัตหายไปนานแล้วเนี่ย
ครับ ครับครับครับ
เออ ไปแล้วครับร่มที่สาม
เนี่ยได้สบายอย่างเงี้ยสบายเลยสบายเลย
อ่าสบายแบบนี้สบายร่มที่สามครับ
ยกเลยฮะ
สนามปะบารา สตูล
เออร่มนี้ยกง่ายเลย
ไปเกาะลิปิ เขียวประสิทธิ์ไม่ยอมนะครับไปด้วยเออไหวฝันเพราะว่าโอกาสน้อยนักบินที่จะไปเกาะลิปิ มีโอกาสแล้วก็ต้องไป วี อาร์ ก็บินได้นะครับ สบายสบายนะครับเกษมอ่านะครับ เกษมครับ วี อาร์ บินข้ามทะเลเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับ ละหูเกาะ วี อาร์ ก็สบาย เกษมไม่ต้องกลัวนะเกษมประตัง ดีเป้ครับ อุดรดอนสัก <laughs> ครับเพื่อความไม่ประมาทครับสนามมันสั้น นักกีฬาผู้สูงอายุครับ ที่สมานอุดรครับ
ใจเย็นใจเย็น ทุกอย่างหมดแล้วนะ
เฮียหลิมเฮียหลิมเฮียหลิมหนองโบซอ
ไม่มีละ
อ่าเนี่ยรุ่นใหม่
เฮียหลิมรุ่นใหม่
เครื่องเครื่องรุ่นใหม่
เครื่องรุ่นใหม่เครื่องรุ่นใหม่
ครับ
แบบนี้ก่อนนะ
เครื่องเครื่องอะไรนะอย่าลืมก็ว่า ยี่ห้ออะไร
คอสมอส
เอาคอดมอส
คอสมอสคอสมอส
ครับ
สามร้อย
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 เออ สองร้อยห้าสิบ
ก้อนเครื่องก้อนเครื่องนี่แสนห้า
สองร้อยห้าสิบก็วิรัตยังไม่ค่อยบินถ้าได้สามร้อยแล้วไม่บินเลย เสียปุ้มเจ้าของทุเรียน ชุมพรเดินทางรุ่นสุดท้ายครับลีเปะ
พร้อมบอกนะ
อ่า safety รุ่นใหม่เดี๋ยวขอดูหน่อย safety รุ่นใหม่เนี่ย
พร้อมหรือยัง
เนี่ยเนี่ย
พร้อมครับ
เนี่ย safety รุ่นใหม่
กลางรถไปไหนกันดีครับ
เดี๋ยวให้ปุ้มขึ้นก่อนให้ปุ้มขึ้นก่อน ท่านผบครับหัวหน้าทีม หัวหน้าทีมไปแล้วครับ ลูกทีมตามหลัง เอาพี่ตูนครับพี่ตูน
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัสถาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัสสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
เธอรักท้องฟ้า เธอรักสายลม เธอรักและชื่นชมฝนที่เย็นช่ำ เธอรักภูเขา เธอรักต้นไม้ เธอรักหาดทราย เธอรักทะเล เธอรักการแต่งตัว เธอชอบการฟังเพลง เธอรักการร้องบรรเลง เธอรักเสียงดนตรี เธอรักท้องโลกกว้าง เธอชอบการเดินทาง เธอรักความแตกต่างเป็นตัวของเธอเอง เธอรักทุกสิ่ง เธอรักทุกอย่าง แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอไม่เคย เธอไม่เคย ไม่เคยจะรักฉันทั้งๆที่ฉันนั้นรักเธอ ไม่เคยจะมองฉันทั้งๆที่ฉันนั้นมองเธอ ไม่เคยจะสนใจว่ามีใครใกล้ๆเธอ ทุกครั้งที่ทักทายสุดท้ายฉันกลายเป็นภาพเบลอ เธอรักทุกสิ่ง แต่เธอไม่เคยจะรักฉัน เธอรักทุกสิ่ง เธอรักทุกอย่าง แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอไม่เคย เธอไม่เคยไม่เคยจะรักฉันทั้งทั้งที่ฉันนั้นรักเธอไม่เคยจะมองฉันทั้งทั้งที่ฉันนั้นมองเธอ ไม่เคยจะสนใจว่ามีใครใกล้ๆเธอทุกครั้งที่ทักทายสุดท้ายฉันกลายเป็นภาพเบลอ เธอรักทุกสิ่ง แต่เธอไม่เคยจะรักฉัน
เธอ คืนนี้เราได้อยู่ด้วยกัน อาจจะไม่เพียงพอ ให้เรานั้นชื่นชมพระจันทร์ อย่างที่เคยเฝ้าฝัน ถ้าพระอาทิตย์เลือนหายเธอจะอยู่กับฉันใช่ไหม โอ้ ถ้ายังไม่รีบไปไหนอยากขอมีเธอข้างกายจะพาให้ใจ เราเต้นไปพร้อมกัน เธอ วันนี้เราได้อยู่ด้วยกัน คงจะเป็นดังฟ้า ถ้าพระอาทิตย์เลือนหายเธอจะอยู่กับฉันใช่ไหม โอ้โอ้ เธอยังไม่รีบไปไหนอยากขอมีเธอข้างกายจะพาให้ใจ เราเต้นไปพร้อมกัน ถ้าพระอาทิตย์
ทีมไปทุกถิ่นบินทุกที่นะครับ วันนี้ก็สำเร็จสมประสงค์นะครับ วันที่ สี่ มีนา หกห้า สิบสาม ล่มนะครับ take off จากปากบาลามาลงเกาะหลีเป๊ะ เรียบร้อยทุกล่มปลอดภัยครับ
บินหลีเป๊ะไปทุกถิ่นบินหลีเป๊ะไปทุกถิ่นบินหลีเป๊ะเฮ้
เฮ้เฮ้
เฮ้วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัสุธาดวงฤทัยด้วยดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงใดวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง